พฤติกรรมที่อาจส่งผลต่อลูกในครรภ์ หนึ่ง กลั้นปัสสาวะ สอง ลุกยืน นั่งบ่อยๆ สาม ยืนนานๆ สี่ การซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หรือเดินทางไกล ห้า มีเพศสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดแรงกระแทกต่อมดลูกและทารกในครรภ์ หก ยกของหนักหรืออุ้มลูก เจ็ด พักผ่อนไม่พอ การช่วยให้ลูกอยู่ในครรภ์นานที่สุดมีผลดีอย่างไร ทำให้พัฒนาการของปอด หัวใจ และสมองดีขึ้น แม้เพียงระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันที่หมอต้องให้ยาเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของปอด แต่ดีที่สุดคือการให้ลูกอยู่ในครรภ์จนครบกำหนดจะช่วยให้ลูกรอดชีวิต สามารถเจริญเติบโตและมีพัฒนาการเหมือนทารกครบกำหนดนะครับ